วันนี้เจอ อาการใหม่ของ Fortuner นะครับ เล่นซะตกอกตกใจไปเลย ดูนะครับ ไฟโชว์ขึ้นเต็มเลย ทั้ง ABS ตัวการลื่น VSC กระพริบซะ อันนี้ก็กดยังไงก็ไม่หาย กดยังไงก็ไม่หาย เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เนี่ยทีแรกก็คิดว่าจะเป็น หนู กัดสายไฟไหม ว่ามีไฟของ ABS โชว์ขึ้นมา เดี๋ยวนี้ก็ดี เช็คสายไฟ เช็คสายไฟดูสิ นี่ครับ นี่สาเหตุ ไม่ใช่หนูกัดเป็น เจ้าหมา น้องหมา น้องหมามาแทะมันแสมันนอนใต้ท้องรถ แล้วคงจะหมั่นเคี้ยว ไม่มีอะไรทำก็แทะแทะนะครับ เดี๋ยวก็ต้องต่อสายใหม่ นี่นะฮะปัญหาบางอย่างเนี่ยก็เกิดจากปัญหาง่ายๆนะครับ ให้เราตรวจเช็ค ตามจุดที่ เกี่ยวข้องนะครับ เราก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ยช่วย หาสาเหตุได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องต่อสายก่อน สายจะต้อง ปอกยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่า รู้สึกจะโดน แทะ เข้าไป ลึกเลย ต้องเก็บสายก่อนนะครับ เก็บสายที่ มันถลอกต้องเก็บก่อน จะใช้เทปพันสายไฟก็ได้ หรือจะใช้แบบ เดี๋ยวเรามาดู ไปเช็คดูไฟกันนะครับว่า มันจะหายไหม ดับไปแล้ว จะสตาร์ทนะครับ ให้สังเดี๋ยวนี้ ABS ดับไปแล้วนะครับ หายแล้วเห็นไหมครับง่ายๆนะครับลองตรวจเช็คดูนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ